น้ำพระทัยสายพระเนตร ปกเกศเกล้า คุ้มเรือนเหย้า เย็นร่ม ห่มสยาม เอกลักษณ์แห่งชาติประกาศนาม สง่างามโดดเด่นความเป็นไทย ประวัติศาสตร์ปราชญ์ศิลป์สืบศักดิ์ศรี พระราชเสาวนีชี้ยิ่งใหญ่ มวลพสกนบน้อม พร้อมเพรียงใจ ซาบซึ้งในน้ำพระทัยเสมอมา จากสำนึกอันใหญ่หลวงของปวงราช วโลกาสเฉลิมพระชนมพรรษา น้อมถวายภักดีมั่นกตัญญูตา พระมหามาดาแห่งแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นนิจสิน โปรดปกปักพิทักษาองค์ราชิน พระมารดาแห่งแผ่นดินนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายกองเอกธารณาคชเสนีและคณะ